ผู้บริหารที่มาจากการเลือกตั้งและมาจากการแต่งตั้งรวมทั้งกลุ่มผู้ปฏิบัติงาน ซึ่งในที่นี้หลายหน่วยงานอาจจะจะไปดำเนินการจัดทำ กำหนดมาตรฐานคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณตามที่รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันได้กำหนดให้หน่วยงานภาครัฐได้จัดทำขึ้นแล้ว แต่ผมต้องการจะเน้นย้ำในที่นี้ว่าการจัดทำตัวชี้วัดหรือกรอบมาตรฐานคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณนั้น จะต้องแยกแยะให้ชัดเจนลงไปในเรื่องในระดับการปฏิบัติงานของแต่ละกลุ่มงาน เช่นงานโครงสร้างพื้นฐาน งานดูแลถนน ซ่อมถนน สร้างถนน คูคันคูน้ำ แหล่งน้ำต่างๆ จะต้องกำหนดให้ชัดเจนว่ามาตรฐานในการจริยธรรมในการจัดทำบริการในเรื่องนี้ในถนนแต่ละประเภท ในอ่างน้ำหรือว่าสระน้ำแต่ละประเภทนั้น มาตรฐานคืออะไร มาตรฐานสำหรับผู้บริหารเป็นอย่างไร มาตรฐานสำหรับผู้ปฏิบัติงานเป็นอย่างไร อะไรเป็นตัวชี้วัด เช่นเดียวกันกับงานดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งานส่งเสริมธุรกิจการพาณิชย์ และงานทางด้านสาธารณสุขหรือส่งเสริมสุขภาวะ งานแต่ละด้านขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะต้องจัดรายละเอียดนิยามเชิงปฏิบัติการในเรื่องของมาตรฐาน ในเรื่องของคุณธรรมความซื่อตรง ทั้งนี้จะได้ให้ประชาชนได้รับรู้และผู้ปฏิบัติจะได้มีความชัดเจนว่าอะไรถูกอะไรควร อะไรเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติ ดังและจะได้กำหนดระบบแรงจูงใจ ที่จะตอบแทนให้แก่ผู้ที่ปฏิบัติดีได้อย่างเหมาะสม รวมทั้งกำหนดบทลงโทษได้อย่างชัดเจนต่อไป ในส่วนของการพัฒนาบุคลากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น จะเห็นได้ว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือระบบการบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเวลานี้ ทำให้ความสามารถ ทำให้ความรู้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นลดน้อยลงเรื่อยๆ โดยเฉพาะในการรับรู้และรับมือกับปัญหาเงื่อนไขทางเศรษฐกิจสังคม ซึ่งเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง ทั้งที่สั่งสมมาในประเทศนี้เวลานานแล้ว และทั้งที่เป็นเรื่องใหม่ที่ได้รับกระทบจากภายนอก จะเห็นได้ว่าอัตราความเร็วในการเรียนรู้และการสั่งสมความรู้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น เมื่อเทียบกับภาคเอกชนและภาคประชาชนแล้ว มีอัตราที่ช้ากว่ามาก ปัญหานโยบายมีปัจจัยสาเหตุที่หลากหลายซับซ้อน การจัดการปัญหาในเชิงโครงสร้าง ในเชิงที่มีความซับซ้อนเช่นนี้ ต้องการความคิด ต้องการมุมมอง ต้องการความรู้ที่ทันเหตุการณ์ และเป็นความรู้แบบสหวิทยาการ ต้องการวิธีการเข้าใจ ต้องการวิธีการเข้าถึงปัญหา และผู้คนต้องการวิธีแก้ปัญหา ที่ชาญฉลาด ที่มีความรู้ ที่มีเทคโนโลยี ที่มีปัญญา และที่มีจิตวิญญาณที่เท่าทัน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่สามารถที่จะพัฒนาความรู้หรือการเรียนรู้ของตนเองได้เท่าทันหากไม่ปรับตัวเรียนรู้ควบคู่ไปพร้อมๆกับองค์กรอื่นๆที่เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย กับพร้อมกับการที่จะต้องเรียนรู้เพื่อสร้างความยอมรับนับถือในความรู้ความสามารถขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การจะเป็นเช่นนี้ได้ต้องปรับวิธีการหรือปรับมุมมองวิธีคิด ปรับแนวทางการบริหารการทำงานของเจ้าหน้าที่และของผู้บริหาร ทุกวันนี้เจ้าหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถูกทำให้ทำงานในลักษณะที่ยึดเอาอำนาจหน้าที่เป็นที่ตั้ง ทั้งที่รู้เห็นและเข้าใจปัญหาความต้องการของประชาชน แต่ก็ไม่สามารถที่จะก้าวพ้นออกนอกกรอบของอำนาจหน้าที่หรือของมิติในกรอบกฎหมายที่กรอบที่หีบรัฐให้ดำเนินการได้ ทั้งนี้เพราะว่าปัจจัยสำคัญประการหนึ่ง ความรู้ที่เกิดจากการปฏิบัติจริง ความรู้ที่สามารถแก้ปัญหาได้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ในตัวองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทำงานโดดเดี่ยวมาเป็นเวลานาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องหันกลับมาทำงานร่วมกันกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างใกล้ชิด ซึ่งท่านผู้ฟังคงจะต้องเข้าใจให้ตรงกันว่าที่ผมกล่าวเช่นนี้มิได้หมายความว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ผ่านมาไม่เคยทำงานร่วมมือกับใคร ในทางตรงกันข้ามท่านจะเห็นได้ว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นทำงานร่วมกับภาคส่วนต่างๆมาโดยตลอด ทั้งๆที่เต็มใจและไม่เต็มใจ แต่ว่าที่ที่ผมพูดนั้นหมายถึงการทำงานนั้นคงต้องก้าวข้ามหรือว่าก้าวเกินกว่าการให้ไปร่วมมือเพื่อให้งานเสร็จเป็นคราวๆ แต่หมายถึงการทำงานร่วมกับผู้อื่นโดยยึดถือปัจจัยหรือว่ายึดถือวาระเรื่องประเด็นปัญหาอย่างจริงจังต่อเนื่องลึกซึ้งและร่วมมือกับผู้อื่นในลักษณะของการมุ่งไปสู่การสร้างความรู้ที่แท้จริงที่เป็นฐานที่เป็นกำลังที่แท้จริงของท้องถิ่นที่จะเป็นทุนที่จะต่อสู้จะปรับตัวกับโลกต่างๆกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นใหม่ๆในวันข้างหน้า การการเรียนรู้ของท้องถิ่นขององค์กรที่ช้าทำให้การสั่งสมความรู้ไม่มากพอทำให้ความรับรู้ของบุคลากรของท้องถิ่นในการตอบสนองต่อปัญหาต่างๆล่าช้าตามไปด้วย ในทางรัฐศาสตร์เราทราบกันมานานว่ายิ่งระยะห่างระหว่างศูนย์กลางการกำหนดนโยบายกับผู้ปฏิบัติมีมากเท่าไหร่ ผู้ปฏิบัติที่สัมผัสกับประชาชนก็จะต้องแก้ปัญหาหรือทำงานในลักษณะทำงานแก้ปัญหาในเชิงวิกฤตไปเท่านั้น ในภาษาอังกฤษเราเรียกพวกนี้ว่าเป็น street bureaucrat ซึ่งหมายถึงการที่เจ้าหน้าที่ต้องใช้ทุกวิถีทางในการทำงานเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้เสร็จเป็นคราวๆไป ทั้งๆที่ไม่ได้เห็นผลลัพธ์เป็นรูปธรรม แต่ก็ต้องทำเพื่อให้ตัวเองนั้นอยู่ได้ เพื่อให้ตัวเองนั้นสามารถที่จะแก้ปัญหาที่ถูกกดดันมาได้แต่ละวัน โดยไม่ได้มีโอกาสหรือไม่ได้มีความสามารถ หรือองค์กรเองไม่สามารถที่จะพัฒนาความรู้ หรือว่าความสามารถที่จะขับเคลื่อนนโยบายให้ได้อย่างเป็นมรรคเป็นผลตามเจตนารมณ์ของนโยบายที่คิดกำหนดมาเป็นอย่างดีตั้งแต่ต้น ในการทำงานของท้องถิ่นนั้นต้องการคนดี คนเก่ง คนที่มีใจบริการ คนที่ต้องการทำงานร่วมคิดร่วมทำกับผู้อื่น การทำงานนั้นต้องการคนที่มีความมุ่งมั่น มีวิริยะอุตสาหะ มีความคิดไปข้างหน้า มีความคิดในระบบคู่ขนาน มีการทำงานอย่างรอบคอบระมัดระวัง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นความต้องการที่ดูเหมือนจะมากเกินไปสำหรับที่จะคาดหวังจากบุคลากรในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งอยู่ไกลสุดในสายป่านของราชการทั้งที่เป็นส่วนกลางส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น แต่ต้องเผชิญกับปัญหาที่ยากที่สุด ที่สลับซับซ้อนมากที่สุด อุปมาเหมือนกับเรานำคนที่อ่อนแอมากที่สุด ไปอยู่ท่ามกลางและให้ดูแลปัญหาที่ยากที่สุด ผู้ที่ผมกล่าวมาดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่คาดหวังในเรื่องที่คงจะเป็นไปไม่ได้ แต่ในทางปฏิบัติถ้าหากเราทำให้สิ่งเหล่านี้เป็นไปได้ยากหรือไม่ไม่มีทางเป็นไปได้ ความหวังที่เราจะเห็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นองค์กรที่เป็นองค์กรเชิงพื้นที่ที่มีความสามารถที่เก่งที่ฉับไวที่เป็นแกนหรือเป็นหน่วยหลักสำคัญของโลกโลกาภิวัตน์ในเวลานี้ที่จะทำให้เราปรับตัวได้เดินไปข้างหน้าได้ องค์กรที่เป็นเสาเข็มของประเทศ ซึ่งคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเหล่านี้แหละครับ เราจะคงจะไม่สามารถเห็นประเทศไทยปฏิรูปได้ ถ้าเราไม่สามารถที่จะปฏิรูปบทบาทหน้าที่และความสามารถขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามที่กล่าวมา ดังนั้นสิ่งที่เราต้องการที่จะต้องทำในเชิงของการพัฒนาบุคลากรของท้องถิ่น ก็คือการที่จะต้องหาวิธีการที่จะเพิ่มทุนทางปัญญา ทุนขององค์การ ทุนในการจัดการให้กับบุคลากรของท้องถิ่นนั้น สามารถที่จะยกระดับความสามารถและยกระดับของจิตสำนึก ความวุฒิภาวะที่จะวิวัฒน์ไปพร้อมๆกันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกที่รวดเร็วและไม่แน่นอน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ความสามารถทางการบริหารชุดใหม่ ที่ผมเรียกว่าความสามารถการบริหารที่ที่มีพลวัตที่จะต้องใช้ในการที่จะรับมือกับโลกสมัยใหม่นี้ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่กล่าวมาข้างต้น จะเกิดขึ้นได้จริงนั้น ยังต้องการเงื่อนไขทางโครงสร้างและเงื่อนไขทางพฤติกรรม ห้า ประการดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องไม่กระทำต้องไม่ทำตัวเป็นทำให้การปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นการรวมศูนย์อำนาจใหม่ในท้องถิ่น เป็นการสร้างระบบอำนาจนิยมรวมศูนย์ในท้องถิ่นเสียเอง ซึ่งประการนี้เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่น่ากังวลมาก เพราะเวลานี้การกระจายอำนาจจากส่วนกลางมาที่ท้องถิ่นกำลังทำให้เกิดการรวมศูนย์เกิดขึ้นในท้องถิ่น ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประชาธิปไตยในสมัยใหม่ที่คนไทยทุกหมู่เหล่าต้องการที่จะเห็น ประการที่สอง ผู้บริหารทั้งที่จะมาจากการเลือกตั้งและการแต่งตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต้องไม่ทำตัว ต้องไม่สร้างสังคมและสิ่งแวดล้อมในการทำงานที่เป็นวัฒนธรรมองค์กรแบบขุนนางอำมาตย์ท้องถิ่น ประการที่สาม ต้องไม่ทำให้ราชการท้องถิ่นเป็นพลังใหม่ในท้องถิ่นที่แข็งแรงที่สุด เป็นพลังที่สามารถครอบงำกลุ่มพลังอื่น เป็นพลังที่เข้าไปเป็นคู่แข่งขัน ไปแย่งอำนาจ ไปแย่งทรัพยากรกับกลุ่มทุน กลุ่มประชาสังคม เป็นพลังที่ผูกขาดในโครงสร้างอำนาจของท้องถิ่น ประการที่สี่ ต้องบริหารและนำพาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ก้าวหน้าไปโดยมีปรัชญาการปกครองที่ดีที่เหมาะสม ต้องสร้างการปกครองท้องถิ่นแบบพอเพียง ให้เหมาะสมกับภูมิสังคมและวัฒนธรรมไทย นั่นคือการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่พระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานให้แก่พวกเรา มาเป็นประยุกต์ใช้เป็นจุดหมาย เป็นหลักการสำหรับการบริหารจัดการแบบพอเพียง ซึ่งหมายถึงการทำให้ชีวิตผู้คนทุกฐานชีวิตในท้องถิ่นอยู่ได้อย่างพอเพียง ประการที่ห้า การบริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ได้ผลต้องตอบโจทย์ทุกวันว่าวันนี้เราทำอะไร ชาวบ้านได้อะไร และต้องนำเอาใจมานำสมองในการบริหารงานในการปกครองส่วนท้องถิ่น ผมขอจบปาฐกถาในวันนี้ด้วยคำถามที่ทิ้งท้ายว่า มนุษย์ทุกคนปรารถนาการเมืองการปกครองที่ดี ที่มีจุดหมาย ที่มีหลักการ ที่มีแนวทางที่ถูกต้อง ที่นำไปสู่ชีวิตที่สันติสุข เป็นการเมืองการปกครองแบบพอเพียง คำถามก็คือ เราจะมีการเมืองการปกครองท้องถิ่นที่ดีที่พอเพียงได้หรือไม่อย่างไร ท่ามกลางการเมืองระดับประเทศและการเมืองของโลกที่อ่อนแอและล้มเหลวในขณะนี้ สวัสดีครับ